ค่ะทุกคนพบกับช่อง isbell Story เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเปิดกู่ลิปที่เบลใช้บ่อยที่สุดนะคะว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย เริ่มจากสองตัวนี้ก่อนนะคะ นี่เลยสองตัวนี้นะคะ อ่าเป็นลิปตัวนี้ละกันก่อนนะคะทุกคน เป็นลิป Lover นะคะ เป็นลิปจิ๋วนะทุกคนใช้เบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ เป็นสีส้มอิฐคือเบลส่วนมากจะใช้สีส้มอิฐอย่างเดียวเลยนะคะ นี่น้องจะเป็นแท่งจิ๋วๆแบบนี้เลย น่ารักมาก สีน้องคือแบบโอเค คือเป็นลิปจิ๋วที่แบบสีสวยด้วยนะคะทุกคน แล้วแบบใช้ได้นานมากๆ คือเบลใช้ได้เยอะมาก ตัวนี้นะคะทุกคนน้องจะเป็นเนื้อ matte นะคะ แบบแต่ไม่ได้ matte ขนาดนั้นนะแต่ทาเธอสวยมากเลยนะคะ หัวน้องก็คือแบบเล็ก น่ารัก สีก็แบบชัด ชัดแจ๋วอะทุกคน คือจะเป็นเน้นโทนส้มอิฐหมดเลยนะคะ ที่เบลใช้นะคะ ก็คือตัวแรกที่เบลใช้บ่อยมาก คือยังไม่หมดเลยอะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวต่อมานะคะ ทุกคนเป็นของ Intuit นะคะ นี่เลย เป็นสีส้มอิฐเหมือนกัน น้องจะเป็นจิ้มจุ่มเหมือนกันค่ะทุกคน สีก็คือโอเคใช้ได้ค่ะ จะเป็นสีออกส้มแดงๆนิดนึงนะคะ ทุกคนทาบนปากก็คือสวย ตัวนี้ก็คือใช้บ่อยมากคือใช้มานานแล้วนะคะ ทุกคนแต่ยังไม่หมดเพราะว่ามันเยอะมากทุกคนแล้วแบบสีดื้อมาก ต้องไปตำนะคะทุกคนคือ Intuit นะคะ ต่อไปเรามาถึงน้องคนนี้นะคะ ดูจากหลอดก็คือ ตัวนี้คือแนะนำหาซื้อในเซเว่นนะทุกคนคือแบบเบลใช้ไปหลายอันมากมันหมดแล้วด้วย เป็นของ Baby Bright นะคะทุกคนนี่สองสีนี้เลยเป็น สิบสาม กับ สิบสี่ นะ จะออกส้มอิฐแล้วก็ส้มตุ่นนิดนึง คือมันใช้หมดแล้วนะ อันนี้เป็นเบอร์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เบอร์ สิบสาม นะคะทุกคนเห็นไหมอ่ะ คือน้องก็จะเป็นหัวอย่างนี้เหมือนเดิมนะคะ แล้วนะคะทุกคนเป็น Baby Bright นะคะ คือใช้จนหลอดน้องหมดแล้วอะอันนี้เป็นเบอร์ สิบสาม นะคะ ทุกคนสีน้องก็จะออกส้มอิฐเลยนะคะ ทุกคนแต่ว่าจะเห็นไม่ค่อยชัดเพราะว่ามันจะหมดแล้วนะคะ คือหาซื้อในเซเว่นนะคะ ไม่รู้ว่าตอนนี้มีหรือเปล่าแต่คือเบลใช้ไปหลายอันมาก มันดีมันสวยนะ นี่เบอร์ สิบสี่ นะคะ ทุกคนจะออกเข้มไปนิดนึงนะคะ หัวเหมือนเดิมเลย สีน้องอ่ะเต็ม นี่นะคะทุกคน สีน้องคือจะเห็นไหมจะชัดจะเข้มกว่าข้างบนนะคะ จะออกแดงนิดนึงนะนี่ก็คือนี่เป็น Baby Bright นะคะ ก็เป็นอีก แบรนด์หนึ่งที่เราใช้แล้วชอบมากๆเลยนะคะทุกคนต่อมานะคะเป็นน้องซาซีนะคะ ตัวนี้เลยเบลไม่แน่ใจว่าเบลใช้น้องอีกตัวหนึ่งไว้ไหน <laughs> หาไม่เจอ ตัวนี้นะคะซาซีเบลซื้อที่ห้างนะคะทุกคนเป็นเบอร์ศูนย์ห้า Watermelon นะคะ จริงๆอ่ะอยากได้ส้มอิฐนะทุกคน เห็นไหมว่ามันแตกต่าง คืออยากได้ส้มอิฐนะคะ แต่ตอนไปเหลือแท่งนี้แท่งสุดท้ายแล้วก็ที่อื่นสาขาอื่นก็ไม่มีแล้วด้วยคือแบบน้องขายดีมากแล้วอันนี้คือมันเป็นแดงแบบ แตงโมอะทุกคน แต่ว่าทาแบบเบนๆแล้วมันสวยมากเลยนะคะทุกคน จำราคาไม่ได้นะคะทุกคนแต่หาซื้อได้ที่สาขา อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> วัตสันนะคะทุกคน คือเบลเพิ่งไปฉีดวัคซีนมาเลยเบอร์นะคะ ตัวนี้นะคะก็คือชอบนะคะ ตัวสุดท้ายที่จะมาแนะนำวันนี้นะคะ ก็คือน้องคนนี้เลยนะคะ เป็นลิปของแบรนด์จีนนะคะ เบลไม่แน่ใจว่าเขาชื่ออะไรแต่ใน TikTok เรียกว่าลิปดอกไม้นะคะ เป็นลิปที่แบบ สวยมากทุกคนเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นรูปดอกไม้อย่างนี้นะคะ อันนี้เบลสั่งสีอะไรมาเนี่ย สีเบอร์ศูนย์สองนะคะทุกคน จริงๆอ่ะจะเอาใน Shopee อ่ะดูแล้วมันเป็นส้มอิฐเลยนะคะทุกคน แต่ตอนเบลซื้อมา มันออกแดง แดงมากเลยอะ แต่ว่าน้องสวยนะคะทุกคน จากใน Shopee นะคะลิปทั้งหมดที่เบลใช้ประจำนะคะทุกคนจริงๆมีอีกตัวหนึ่งนะคะ แต่เบลไม่รู้ว่าเบลน้องไปเก็บไว้ไหนนะคะ นี่ ส่วนมากจะเป็นโทนส้มอิฐทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน จะเป็นส้มอิฐ แบบส้มอิฐเลยอะนะคะ ทุกคนก็แนะนำนะคะ ไปหาใช้ได้ก็มีเป็นลิปจิ๋วลิปเลเวอร์นะคะ เบลใช้เป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ ไปหาซื้อตามกันได้นะ ตัวตัวนี้เป็น Intuit นะคะ เบอร์ตามนี้เลยนะ เดี๋ยวจะขึ้นเอาไว้ให้ละกันนะคะทุกคน นี่เลยเป็นสีส้มอิฐเหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะเป็น Baby Bright นะคะ ซื้อจากเซเว่นนะคะทุกคน เป็นเบอร์สิบสามแล้วก็เบอร์สิบสี่นะคะ หาซื้อได้เลยนะคะ คือน่ารักมาก ส่วนอันนี้นะคะของสะสินะคะทุกคน เบอร์ศูนย์ห้า Watermelon นะคะ ออกสีแดงๆนะ ซื้อได้ที่วักสันนะคะ ไม่รู้ตอนนี้ยังมีหรือเปล่านะ ส่วนตัวสุดท้ายนะคะที่มาแนะนำคือลิปแบรนด์จีนนะคะ เป็นลิปดอกไม้นะคะทุกคน หาซื้อได้ใน Shopee นะคะ เดี๋ยวเบลจะแปะพิกัดไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะ ไปหาซื้อไม่รู้จำร้านได้ยัง แต่ไปหาดูให้กันนะคะทุกคน ถ้าใครอยากซื้อทอมก็ไปหาซื้อได้ค้นหาได้เลยนะคะ อย่างที่เบลบอกก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรนะคะ ที่เบลใช้เป็นประจำมีอะไรบ้างส่วนมากจะเน้นเป็นโทนส้มอิฐหมดเลยนะคะ ทุกคนก็คลิปนี้นะคะ ก็มาอวดลิปให้ดูนะคะสำหรับลิปที่เบลใช้เป็นประจำนะคะ ทุกคนก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับคลิปนี้เบลลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย